สวัสดีค่ะทุกคนใครเข้ามาแล้วขอช่วยกันแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวรอคุณสิรวิทย์แป๊บนึงนะ ยังทำธุระส่วนตัวไม่เสร็จธุระเยอะ กำลังใจครับน้องสู้เพื่อส่วนรวมขอบคุณค่ะพี่นิพนธ์ น้ำมันพืชเก่า ตั้งชื่อแต่ละชื่อนะอ่านยากจัง รอฟังอยู่จ้าคุณสุกัญชยาสุกัญชนา เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวรอคุณสิรวิทย์แป๊บนึง วันนี้มีใครมีเรื่องอะไรอยากจะให้พูดคุยก็เสนอเข้ามาได้เนาะ วันนี้เมื่อเช้า นุชเข้าไปดู Facebook ของ คุณโบณัฐฐา ก็ไปพบว่าคุณโบเขา เผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับ ทหาร ที่เขาออกมาเปิดเผยการทุจริตของกรมสรรพาวุธอันนี้เล่าให้ฟังก่อน เบื้องต้นแล้วกันเนาะระหว่างรอคุณสิรวิทย์ พอเข้าไปดูแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องราวเหมือนเราเลยอะ พอดีว่าคุณโบเขาให้ข้อมูลนะคะว่า หมู่อาร์มเขาชื่อหมู่อาร์ม สอถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับการลักทรัพย์ ซึ่งเป็นข้อมูลที่นำมาเผยแพร่ ซึ่งมันก็ตรงกับตัวนุชอะที่เพิ่งโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาไปใช่ไหมคะเราก็เลยแบบรู้สึกว่าโหยสะเทือนใจมากและที่เหมือนกันยิ่งกว่านั้นก็คือสื่อหลักไม่เอามาลงเลยถ้าคุณโบณัฐฐาไม่เอามาเผยแพร่ถ้าเขาไม่ไปร้องผ่านพี่วีระและพี่วีระไม่นำมาเผยแพร่พวกเราก็จะไม่รู้ทีนี้นุชเนี่ยติดตามทั้งคุณโบทั้งพี่วีระแล้วก็บก.รายจุด ก็เลยได้เห็นแล้วก็เข้าไปไล่ดูข้อมูลว่ามันเรื่องอะไร ก็จากกรณีที่เขาโดนแจ้งข้อกล่าวหาว่าลักทรัพย์นั่นแหละเหมือนกันนะคะยังไงก็ฝากทุกคนนะคะช่วยแชร์ข่าวนั้นให้นุชด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้พี่หมูอามเขานุชเองก็ได้แชร์ลง Facebook นุชแล้วแต่ว่ามียอดแชร์ค่อนข้างน้อย สาเหตุก็น่าจะเนื่องมาจากช่วงนี้มันเป็น สถานการณ์ที่ทุกคนค่อนข้างจะกังวลเกี่ยวกับโรคระบาดและทุกคนก็เบื่อหน่าย เกิดภาวะเครียดกับการหาเลี้ยงชีพมากกว่าเนาะทำให้ ข่าวอื่นๆมันอาจจะถูกกลบไปทีนี้พี่เขามาในจังหวะที่มัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าประชาชนพุ่งเป้าไปเรื่องของการหาเลี้ยงตัวเองเรื่องของปากท้องเรื่องของสถานการณ์โควิดเป็นหลัก ทำให้ไม่ได้รับ ความสนใจจากประชาชนเท่าที่ควรเมื่อประชาชนไม่รับรู้ ตัวพี่เขาก็เสี่ยงอันตรายนะคะของนุชนุชโชคดีตรงที่ว่าช่วงที่นุชออกมาเผยแพร่ข่าวอ่ะ มันไม่มีกระแสอะไรมากลบกระแสของเราตอนนั้นแต่จริงๆก็มีนุชจำได้ว่าตอนที่เรื่องนุชถูกเผยแพร่ออกไปปุ๊บแป๊บเดียวมันมีกระแสเพลงประเทศกูมีมาแทรก นะคะทำให้ ทุกคนไปวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของประเทศกูมีหมดเลย มัน ไม่ใช่แค่ทุกคนไปเปิดฟังเพลงนั้นแต่มันมีลักษณะของเจ้าหน้าที่ตำรวจเขามุ่งดำเนินคดีเอาผิดกับ คนออกมาเผยแพร่เพลงนี้ด้วย มันทำให้กระแสประเทศกูมีมันกลบกระแสของนุชนะคะแล้วก็ไปพ่วงรวมกับ สื่อหลักเขาไม่เล่นข่าวให้ด้วยนะคะไม่เคยออก ช่อง3ไม่เคยออกช่อง7นะแต่ก็ออกข่าว ช่อง8อมรินทร์ทีวี PPTV อะไรอย่างเงี้ยโอเคเราเห็นแล้วแหละไทย PBS ออกอยู่แต่คนส่วนมาก ดูข่าวช่อง3ไงแล้วบางคนณตอนนั้นนะมันยังเป็นทีวีรุ่นเก่า ที่มันมีช่องไม่ครบทุกช่องแล้วทุกคนก็ไปติดว่าเปิดช่อง3ทิ้งไว้เนาะถ้าตอนนั้นนะมันออกข่าว3มิติหรือออก ข่าวหลัก สักนิดนึงก็จะเป็นผลดีกับเรามากยิ่งขึ้นแต่ตอนนั้นนะมันไม่ออกไง ก็ไม่เป็นไรถือว่าโชคดี ที่เรายังสามารถต่อสู้มาได้ถึงตอนนี้นะคะอ้าว คุณศิรวิทย์มาแล้วอย่าเตะกล้องนะคะเดี๋ยวล้มหมด
สวัสดีครับ สวัสด
ไม่ต้องตบมือต้อนรับนะเพราะไม่มีใครอยู่กันสองคน
ี ไม่ต้องหรอกโห สวัสดีครับแหมเข้ามา 200-300 ท่านแล้วนะฮะ พบเจอกันอีกแล้วนะวันอาทิตย์ตอนทุ่มหนึ่ง
ค่ะ
อากาศดีๆอย่างนี้นะครับ มาร้อนมั่งไม่ร้อนมั่ง ตกมั่งไม่ตกมั่งทั้งวันนะครับอ่ะ หัวข้อแรกวันนี้
วันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไร
มาหวัดดีก่อนไหมหวัดดีไปยัง
เอาได้ยังชวนคุยเฉยๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคนนะครับ แฟนเพจแฟนตัวยงนะครับ แล้วก็ FC ที่ติดตามพวกเรานะฮะในรายการทุกๆวันพุธตอนทุ่มหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วก็วันอาทิตย์ตอนทุ่มหนึ่งด้วยเช่นกัน
อืม
วันนี้เราก็มาสรุปข่าวทั้งอาทิตย์เลย ที่ถาโถมกันเข้ามานะแซะกันมั่งด่ากันมั่งนะแล้วก็เอาข้อมูลความเป็นจริงมาพูดกัน
อ่ะ อือหือ
แบบขำๆอย่าซีเรียสการเมืองไม่ได้ซีเรียสอย่างคือจริงๆอ่ะทุกเพศทุกวัยคุณนุชดูได้หมดนะน้องเด็กเล็กแดงนักศึกษานักเรียนนะไม่เว้นเพศ
เออ อืม
ได้ทุกเพศทุกวัยก็มาดูการเมืองแบบไม่เครียด นะ
เหรอที่ลิสต์มามีแต่ข่าวเครียดๆทั้งนั้นเลยนะ
ได้ไหม ไม่เป็นไรเอาหัวข้อแรกเราคุยเรื่องอะไร แจ้งท่านผู้ชมไป
โอ้วันนี้มีหลายหัวข้อมีรถขนผักรถเข็นผักอะไรอะ
เอาสาธารณสุขก่อนไหม
มีง บบัตรทอง
เอาบัตรทองก่อนไหม
นั่นเหรอ
ตื้นลึกหนาบางของบัตรทองความเป็นมาเป็นไปที่รัฐบาลเนี่ย ทำไมถึงต้องมาดึงงบบัตรทอง
อืม
มันมีเส้นทางมันอยู่คุณนุชเขาเรียกว่าอะไร อธิบายให้กับพ่อแม่พี่น้องฟังตั้งแต่แรกเลยดิอ่ะ
โอ้โห
เรื่องบัตรทองก่อน
ไหนบอกว่ารู้ลึกรู้ลึกแล้วโยนมาให้พูดชิบหายละ
<laughs> อ่ะอ่ะ
ก็มันมีกระแสข่าวออกมาใช่ไหมคะว่ามีการตัดงบบัตรทองไป
ครับ อ่า เออ
2,400 ล้านบาทหรือเปล่า
2,400 ล้านบาทใช่
ทีนี้มันก็เกิดกระแสว่าเฮ้ย
ยังไง ครับ
ไอ้โรคระบาดโควิดเนี่ย
ครับ
จริงๆมันเป็น เรื่องที่เราต้องไปเพิ่มงบให้เขาหรือเปล่าไม่ใช่ไปตัดงบเขา
อืม
ทีนี้เป็นไงงงชิบหายเลย
เออ ยังไง มันเท้าความมาตั้งแต่คุณอนุทินโดนบอยคอตจาก พวกคณะแพทย์
อย่าว่าอะไร
บุคลากรทางด้านการแพทย์ร่วมกันบอยคอตตรงที่ว่าคุณอนุทินเนี่ยจะไปหวดเขาไง
เอาเหรอย้อนกลับไปเรื่องหวดกันอีกแล้ว
มันเริ่มจากตรงนั้น กรอไปมากรอไปใหม่กรอตั้งแต่มันหวดเริ่มหวดก่อน อ่ะยังไงยังไง
ก็มันมีกระแสใช่ไหมว่า
ยังไง เออ
มี
ครับ
บุคลากรทางการแพทย์
ฮะ
ติดเชื้อโควิด คุณอนุทินเขาก็
เออ ก็คือหมอนี่แหละ
หลุดปากไปว่าจะไปหวดพอไปหวดปุ๊บมันก็ถูก
<laughs> อ่า
เขาเรียกว่าไงอ่ะ
กระแสตีกลับ
บ้านตัวเองเนี่ยเขาไล่ออกจากบ้าน
อืม
อยู่บ้านไม่ได้
บ้านนี่หมอเต็มเลยแล้วก็จะไปหวดหมอ
มีแต่หมอทีนี้ระดับความรู้ความสามารถและ
เอาชิบหาย ครับ
บุคลิกของคุณหมอแต่ละคนเนี่ยเขามี
ครับ อืม
นึกออกไหมว่าเฮ้ยเรื่องนี้จริงๆคุณต้องเซฟเรา
อืม เออพวกเดียวกัน
ไม่ใช่คุณมาโจม แล้วคุณเป็นเหมือนเป็นหัวหน้าครอบครัวอย่างนั้นดีกว่าแล้วคุณมาทำอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากจะให้คุณคือมันขับไล่กันออกไปคุณอนุทินก็ไม่รู้จะทำยังไงที่จะไปง้องอน
อ่า ถูกต้อง ยังไง เออ
ลูกๆภายในบ้านเพื่อน้เพื่อ
โอ ย งอนกันใหญ่เอ้ยบอยคอตร่วมกันตั้งกลุ่มบอยคอตหัวหน้าตัวเองก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขต่อเลยครับยาว
งอนกันใหญ่ เราไม่ต้องการอนุทิน
ๆไม่เอาเลยใช่ไหม
ไม่เอา
เออเอาตายสิแล้วหนูจะให้หนูอยู่ตรงไหนเนี่ย <laughs> ยังไง เออแล้วเรื่องราวเป็นยังไงต่อ
เวลา คนเราโดนแบบนี้ก็ต้อง อยากจะอยู่ที่เดิมต่อ
เอาอยากสิเพิ่งทำมาได้6-7เดือน
ทำแทบตาย กว่าจะได้เข้ามาใช่ไหม
เออเออยังไง
ทีนี้ก็ต้องไปง้อโดยการ
อ่า
เสนอช่วยเหลือหรือมีอะไรตอบแทนที่ทุกคนต้องการ
ครับ ทุกคนต้องการเงินเหรอหรือตำแหน่งหรืออะไรเงินหรือตำแหน่ง
เรื่องอะไรบ้าง โอ้แล้วแต่คนเราก็ต้องการอยู่แค่นี้ทุกวันนี้ที่ทำมาหากินอยู่ทุกวันนี้หาเพื่อหาอะไรล่ะหาเงินใช่ไหม
หรืออะไร หาตังค์ไม่มีตังค์วันนี้ไม่มีตังค์กินข้าว
แล้วมันมีกรณีที่บุคลากรเขาลาออกด้วยแหละบางคนที่เขาไม่ใช่
<laughs> เออ
คือต้องยอมรับก่อนนะพอมันมีโรคระบาดนี้ขึ้นมา
อืม
การทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ก็หนักขึ้นและใครที่เป็นลูกจ้างเขาก็มองว่ามันได้ไม่คุ้มเสีย
หนักขึ้น อืม
สิ่งที่ทำลงไป
ติดโรคอีก
สิ่งที่ทำไปมันไม่ความเสี่ยงมันมากกว่า
อืม ครับ
ถ้าเราต้องไปทำเรื่องอะไรเสี่ยงๆแล้วเราเป็นแค่ลูกจ้าง
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เราทำได้ก็คือเราก็ต้องแบบเฮ้ยลาออกดีไหม
อืม อืม
เหนื่อยก็เหนื่อย เสี่ยงก็เสี่ยงผลตอบแทนก็ได้ไม่คุ้มเสีย
อืม
ทางคุณอนุทินเขาก็เลยเกิดแคมเปญว่า
ครับ
หนึ่งเดิมจะไปหวดเขาก็ต้องไปง้อเขาแหละกับสอง
หวดทั่วประเทศเลยนะ หวดนะน้ำลายน้ำลายหก
เป็นการ
ยังไงวะอ่ะ
เหมือนเป็นการให้ขวัญและกำลังใจอย่างนั้นดีกว่าเราไม่อยากจะอะไรมากมายเพราะว่าเราก็เห็นใจบุคลากรทางการแพทย์
อืม แก้เกมแก้เกมหน่อยเอาใจหน่อย
ทุกคน คือหนึ่งเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่ากลุ่มลูกจ้าง
ครับ
พนักงานชั่วคราวกลุ่มเนี้ย
ครับ
ถ้าเป็นเราเราก็จะรู้สึกว่าได้ไม่คุ้มเสียแล้วเราไม่อยากจะเสี่ยงใช่ไหม
เอาติดโรคอ่ะติดโรคอืม
แต่ถ้าเรามีอะไรแบบยื้อเขาไว้
ผลประโยชน์ไง
ยื้อเขาไว้เขาก็จะได้ช่วยเหลือ
เพิ่มเงินเดือนได้ไหม
เพราะตอนนี้
อ่ะอ่ะ
เราต้องการบุคลากรทางการแพทย์อยู่ใช่ไหมคะ
ครับ ฮะ
ก็เลยเกิดนโยบายที่ชงเข้าไปในครม.ว่าจะบรรืจุ
อ ม ใช้
ลูกจ้างชั่วคราว
โอ้โหอัดฉีดยาขนาดใหญ่เลยนะ
โอ้โหเป็น
เออเออ
เราเราก็ต้องคิดแล้วเฮ้ยอย่างนั้นอยู่ต่อก็ได้วะ
ลูกจ้างชั่วคราว
เพราะอย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้เป็น เขาเรียกยังไงนะบรรจุอ่ะการบรรจุมันมีสวัสดิการตามมาอีกเยอะแยะมากมายคุณ
โอ้โหพยาบาลก็เยอะหมอก็เยอะ
ถือว่าเป็นอาชีพที่มั่นคง
คือเอาง่ายๆเหอะ
อืม
คือคุณอนุทินเนี่ยออกมาหวดบุคลากรทางด้านการแพทย์
อืม
เมื่อต้นเดือนเมษาที่ผ่านมาทีนี้ประเด็นคือเกิดตั้งแง่ตั้งงอนกันระหว่างลูกน้องกับเจ้านายซึ่งคุณอนุทินเป็นเจ้านายโดนบอยคอตจากลูกน้อง
อืม
ทุกคนเลยว่าไม่เอาคุณอนุทินทีนี้คุณอนุทินแก้เกี้ยวก็งั้นเดี๋ยวให้บรรจุนะให้บรรจุแล้วยังไงต่อครับคุณอนุ
อืม อ้าวทีนี้งบจะเอามาจากไหนล่ะ
เอางบก็เอาเหรอ
ก็เลยเอา ไม่รู้จะทำยังไงเลยไปตัด
เออ รัฐบาลไม่มีตังค์นี่หว่านะ
เขาไม่รู้จะทำไง
เออยังไงยังไง
ทีนี้ เราก็ไม่รู้ใครเป็นคนชงนะเพราะว่าข่าวมันเล็ดลอดออกมาผ่านทางกรณีการอนุมัติ
เออ มีคนหัวใสคิดไอเดียขึ้นมาได้ปิ๊งว่า
แล้ว เหรอปิ๊งเหรอ
ปิ๊งเลยว่า
การไปตัดงบบัตรทองนี่เหมือนสิ้นคิดนะ
เออเอางบคนจนมาเถอะเอาบัตรทองมาจ่ายค่าแรงให้กับ45,000อัตราที่โปรโมทไปเนี่ยได้ไหมอย่างนั้นปะอย่างนั้นปะ
<laughs> คือ
ยังไงวะ
เอาอย่างนี้ต้องชี้แจงให้ทางทุกคนได้เข้าใจก่อน
เออ ครับครับ
ว่าไม่ใช่เราไม่เห็นด้วยในการจะไปช่วยเหลือหรือจะไปสนับสนุนในการ
ฮะ เห็นด้วย
เห็นด้วยเพราะว่าเราเห็นใจว่าตอนนี้มันทั้งเหนื่อยทั้งเสี่ยง
อืม ครับ
แต่เราไม่เห็นด้วยในกรณีที่คุณไปหยิบงบบัตรทองมาและงบเนี้ยมันก็กระทบกับประชาชนทั่วประเทศ
ครับ งบคนจน ใช้คำว่างบคนจน
ใช่เขาก็ไม่
มาเอาใจบุคลากรของตัวเอง
เอาใจได้แต่ว่าคุณต้องหาจัดสรรงบให้ถูกต้องแต่แล้วไม่มีการเบียดเบียนประชาชนไง
นั้นปะ เอ๊ะ เอาแล้วอย่างนี้สาธารณสุขผิดเหรอเอาถามแทนเอาแล้วฉันผิดเหรอเอาเงินเนี่ยมันก็อยู่ในสปสช เนี่ยเป็นเงินที่อยู่ในสังกัดตรงเนี้ยก็ดึงมาได้ ถูกไหม
มันต้องไม่กระทบกับประชาชนไงเราเป็นประชา
อ๋อก็คือมาเอาเงินคนจน
ชนเราก็น้อยอกน้อยใจเป็นธรรมดา
เขาเอาเงินคนจน
ทำไมเสี่ยหนูไม่เอาเงินเดือนตัวเองไปช่วยเหลือซะล่ะบอก เสี่ยหนูนี่เขารวยมากนะ
โอ้โห
มหาเศรษฐี ย่อมๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ย แทนที่เสี่ยหนูจะมาเอางบจากประชาชน
ครับ ครับ
คุณก็หางบที่ถูกต้องที่เหมาะสมอะไรเจียดได้ก็เจียดใช่ไหมงบสัมมนางบวิจัยอะไรพวกนั้นควรจะนำมาโยกมาช่วยเหลือ
อ่า อืม อืมอืมอืม
บุคลากรทางการแพทย์ตรงนี้และที่สำคัญได้ใจประชาชนเพราะอะไร
ครับ อ่า
จะไปหวดเขาเรา
โอ้
ก็ต้องควักเนื้อ
เฮ้ยจริงๆตอนนั้นเป็นกระแสมากเลยคือทั้งประเทศนะบุคลากรทางการแพทย์พยาบาลคือรวมหัวกันเลยคือเลื่อยขาเก้าอี้เจ้านายเลยนะเอาจริงๆกระแสตอนนั้นแรงมากคุณนุชจริง
โจ เขาไม่ได้เลื่อยขาเก้าอี้หรอกเขาเตะตัดขาตรงนั้นเลย
คือแฮชแท็กเลย เออคือไม่เอายังไงก็ไม่เอาไม่เอาไม่เอาสาธารณสุขแบบนี้ไม่เอาคุณหนูอนุทินไม่เอาใช่ไหมตอนนั้นใช่ไหม
ใช่ เสี่ยหนูก็ต้องออกมาขอโทษขอโพยไง
ขอโทษก็บีบน้ำตาเขาก็ไม่ให้อภัยนี่ตอนนั้นน่ะ
ทำไมคุณ
ใช่ป่ะเลยต้อง
ใจร้ายจังนั้นนะ
ให้บรรจุคือข่าวคราวมันออกมาว่าไงรู้ป่ะคือ 45,000 อัตราเนี่ยที่สาธารณสุขเนี่ยนะทำการอัดฉีดเข้าไปในระบบของข้าราชการบุคลากรทางด้านการแพทย์เนี่ยทำให้ทุกคนเข้าใจว่า เนี่ยกองหนุนอีก 45,000 อัตราเนี่ยจะเข้ามาหนุนช่วยแพทย์ที่ทำงานหามรุ่งหามค่ำรักษาหรือเฝ้าระวังโควิดเนี่ยก็คือง่ายๆมีกองหนุนมาเราทำงานไม่หนักแล้ว
อืม
โอ้ยสบายมีสมมุติวันนี้มีอยู่10คนเข้ามาอีก10คนเป็น20คนเข้ามาช่วยบุคลากรทางด้านการแพทย์โอ้ยสบายจริงๆไม่ใช่ใช่ปะก็คือไม่ได้เพิ่ม10คนไม่ได้เพิ่ม
อ่าไม่
45,000 คนแต่กลับกลายให้ลูกจ้างอะไรนะลูกจ้างประจำลูกจ้าง
ชั่วคราวกลายเป็น
ลูกจ้างชั่วคราว
เจ้าหน้าที่
up level มาเป็นเจ้าหน้าที่พนักงานประจำ
ใช่ทีนี้
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
คือช่วยได้กรณีการสร้างขวัญกำลังใจให้เจ้าหน้าที่เดิม
<laughs> อืมครับ
แล้วก็ช่วยให้เขามีคือไม่ ป้องกันแล้วก็จูงใจไม่ให้เขาลาออกแต่ถามว่าณวันนี้เราต้องการ
เอา ครับ กำลังพล
กำลัง
กำลังพลเข้ามาช่วยทีมแพทย์
ใช่ ใช่
เพื่อให้เบา ภาระเนี่ยเบาบางลง
อ่ะสมมุติถ้าเป็นคุณ
ดูแลทั่วถึง
ใช่สมมุติถ้าเป็นคุณเนี้ยคุณทำงานอยู่คนเดียวใช่ปะ
เหนื่อยดิ
คุณเหนื่อย
แน่นอนอ่ะเสี่ยงโรคด้วย
แล้วคุณต้อง ทำงานหามรุ่งหามค่ำถามว่า
เงินเดือนเท่าเดิม
เงินเดือนเท่าเดิมถามว่าการเพิ่มเงินเดือนให้คุณเป็น20,000ถามว่าคุณ
<laughs>
ทำได้มากกว่าเดิมไหมก็ไม่ได้เพราะว่าทุกวันนี้มันก็หามรุ่งหามค่ำอยู่แล้ว
ตาย ใช่ครับ
สิ่งที่ต้องการคือเพิ่มจำนวน
อ่าแน่นอน
ให้มีมากขึ้นกว่าเดิม
ครับ
จะได้สลับกันไปนอนไปพักผ่อนแบ่งเบาภาระแล้วก็ลดความเครียดอันนี้ที่สำคัญนะ
อืม ลดความเครียดแล้วก็ลดความเสี่ยงที่จะติดโรคเจอโรคติดต่อใช่ไหม
มันก่อนหน้านั้นมันมีข่าวไงว่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเสียชีวิตแต่ไม่ได้เกิดจากการติดโควิดแต่เกิดจากการโหมงานจนตัวเองเนี่ยร่างกายรับไม่ไหว
ครับ อืม อืม รับไม่ไหวอืม
แล้วก็เสียชีวิตไปคนที่เสียชีวิตไม่ใช่คนแก่ไม่ใช่หมอที่มีอายุเลยนะแต่เป็นแบบบุคลากรที่เหมือนเขาทุ่มเท
อืม ครับ ครับ ฮะ
พอเขาทุ่มเทมัน โดยที่ เหมือนไม่รู้ตัวหรือยังไงนุชก็ไม่ทราบนะแต่ว่าปรากฏว่าเขาเสียชีวิตเพราะโหมงานหนักเกินไป
ครับ อืม ทำงานหนัก อืม
มันไม่มีตัวเลือกไงคุณมันไม่มีใครที่จะมาทดแทนเขาเขาไม่ทำก็ไม่ได้เป็นหน้าที่
สรุปว่าไม่ได้รับบุคลากรทางด้านการแพทย์ 45,000 คนเข้ามาแต่เป็นการเอาใจคนเก่าก็คือให้บรรจุ
ไม่ไม่ อ่า ใช่ ใช่อือหือ
ไม่ได้ช่วยให้บุคลากรทางด้านการแพทย์งานเบาลงเลยไม่ได้ช่วย
อืม อืม
เอาแล้วยังไงต่อ
ทีนี้
เกี่ยวดองกับ 2,400 ล้านของเงินคนจนยังไงบัตรทองเนี่ยเอาอยากฟังแล้วเนี่ย
ไม่ ตอนนี้ก็พอมันข่าวเล็ดลอดออกมารัฐบาลเขาก็แนวเดิมเวลามีใครด่าเขาก็เปลี่ยนเวลามีใครด่าเขาก็เปลี่ยนนุชถามหน่อยเถอะ
ครับ ฮะ เออ
ทำไมมันต้องรอให้คนด่าวะ
เอาก็โยนหินถามทางบ้างอะไรบ้างคิดไม่ออกเนี่ยเป็นรัฐบาลเนี่ยอาจยังไงวันนี้จะให้บอบช้ำน้อยที่สุดโยนหินถามทางหินก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็เคลี้ยงเคลี้ยงแม่งมันไป
คิด เออ
ถามดูถ้าดีก็ทำถ้าไม่ค้านกูก็ทำถ้าค้านกูก็เลื่อน
ถูก
<laughs> เอาแล้วยังไงไอ้2,400 ล้านบัตรคนจนเนี่ย
มันจะทำให้การดำเนินงานไม่มีประสิทธิภาพและล่าช้าเพราะว่า
อื ม
ผ่านการคิดมาแล้วแต่คิดไปแล้วทำไม่ได้แม่งก็ต้องมาคิดกันใหม่เอาแล้วเมื่อไหร่มันจะได้ทำวะ
ครับ เออ เออนั่นน่ะสิ
ทีนี้ อ้าวเอาฝั่งคุณอนุทินก่อน
ยังไงยังไง ครับ
คุณอนุทินบอกเฮ้ยไม่เคยไปแตะงบบัตรทองผมไม่เคยใครจะไปทำอย่างนั้น
เขาตัดแล้วคุณนุช
อะไรแล้วไอ้ที่มันผ่านมติครม.ไปนั่นคืออะไร
ไม่ใช่ก็สปสชเนี่ยเขาออกมาพูดว่าเนี่ยตัดไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วถ้า
<laughs> แล้วคุณทำไมวะ
ไม่มีโอ้ยถ้าไม่มีกลิ่นใครเขาจะเอาไม้นี่กันใช่ไหม
ครับเพราะว่ามีสื่อบางช่องเนี่ยสัมภาษณ์เลขาสปสชนะฮะก็เลขาสปสชเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลว่าเนี่ยทำการตัดงบไปแล้วซึ่งเป็นงบบัตรทองนะหัวละ 3,600 กว่าต่อ1ปีเนี่ยของ งบบัตรทองเนี่ยตัดไปแล้ว 2,400 ล้าน
อืม
ซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยหลังจากกระแสไปให้สัมภาษณ์ไม่กี่วันเนี่ยคุณหนูอนุทินก็ออกมาแก้เกี้ยวคือโยนหินไปแล้วเอาชิบหายกระแสตีกลับมาเป็นลบ ตีกลับกูมาเป็นลบเลยเข้ามาโอ้หน้าชาไปหมดก็เลยออกมาแถลงข่าว
อืม
ว่าเฮ้ย ยังไม่ได้ตัดเลยไม่รู้เรื่องนะไม่รู้เรื่องแล้วจะมีในส่วนของรัฐบาลใครนะที่ออกมาแก้เกี้ยวซ้ำอีกทีหนึ่งซึ่งคนละทิศคนละทางกันเลย
<laughs> อ๋อโฆษกรัฐบาลไงพอมันมีกระแสมาก็วกกลับไปที่โฆษกหนังหน้าไฟเหมือนเดิมแต่โฆษกรัฐบาลชี้แจงไม่เหมือนท่านอนุทิน
ครับ ฮะ ชื่ออะไรบ้างนะไม่ต้องตอบไม่ต้องอ้างชื่อนะ
สวยๆไม่รู้เหมือนกัน
เขาว่าไงเขาว่าไง
ทีนี้อ่ะเดิมเนี่ยคุณอนุทินบอกว่าไม่เคยไปยุ่งกับงบของบัตรทองแต่โฆษกรัฐบาลกลับตอบมาว่า
ครับ อ่า ครับ
ได้ ตีเรื่องกลับไปที่ปลัดกระทรวงสาธารณสุขแล้วให้พิจารณาใหม่
เอาอยู่ในวาระด้วย
ดึงงบอื่น ที่เหมาะสมกว่านี้มาใช้แทน
ครับ
อ่ะไม่ได้แตะกับแตะไปแล้วแล้วให้ทบทวนนี่มันไม่เหมือนกันนะ
ไม่ได้แตะ เอาส
สรุป
รุปนี่มึงแตะหรือไม่แตะ
เออ
คือไออย่างที่บอกคุณนุชไอฝั่งนุชรัฐบาลเนี่ยทำงานแบบทีมเวิร์กมากนะทีมเวิร์กที่มันไม่ได้เรื่องนะฝั่งนู้นก็บอกว่าอย่างนี้แม้กระทั่งหัวคุณอนุทินก็บอกอีกทางหนึ่ง
อืม อ่ะ
โฆษกรัฐบาลซึ่งเป็นคนละพรรคนะกับคุณอนุทินนะ
เออเออ
ก็บอกอีกทางหนึ่งเอ๊ะสรุปประชาชนงงนะสับขาหลอกประชาชนเฮ้ย
โฆษก
อย่าว่าประชาเราก็เป็นประชาชนงงว่ะ
ไม่แล้วโฆษกรัฐบาลเนี่ยพูดเนี่ย
ทำเพื่อ ครับ
หักหน้า รองนายกนะเพราะว่าตอบไม่เหมือนกันไง
อ้าวแน่นอนเขาก็หักมาหลายรอบแล้วไม่ใช่เหรอ
<laughs> แล้วมันกลายเป็นคุณอนุทินตอบไม่ตรงกับความจริง
มันเล่นปาหี่อะไรประเทศไทยปาหี่ประเทศไทยเหมือนเพลงเพลงหนึ่งอ่ะโอ้ยมันเล่นปาหี่ประเทศไทยแบบได้แบบบางทีมันไม่เนียนอ่ะมันไม่เนียนเนี่ยอย่างข้อมูลออกสื่อทุกๆ3คนเนี่ยถามว่าให้สัมภาษณ์มันก็ไม่ตรงกันนะอีกคนบอกตัดแล้วอีกคนบอกไม่ตัดแล้วนี่ก็บอกว่าอยู่ในกระบวนการอยู่ในวาระการพิจารณา
เออ อ่ะ
ยังไงยังไงสรุปแล้วมันดึงไปแล้วใช่ไหม
กูไม่รู้ กูไม่รู้จะเชื่อใครเอาง่ายๆ
ประเทศไทยประชาชนอยู่บนพื้นฐานของความหวั่นไหวก็คือเชื่อใครก็ไม่ได้
<laughs> เอาเหอะสองคนนี้มันต้องมีใคร fake news สักคนแล้ววะ
มันก็ตัดไปแล้วไง
อืมแล้ว
ประเด็นคือมันเล่นกับเงินคนจนประเด็น่ก็คือรัฐบาลเนี่ยตัดอะไรไม่ได้นะต้องการแก้เกี้ยวให้บุคลากรเนี่ยภายในองค์กรของตัวเองเนี่ยไม่โกรธฉันอย่ามาโกรธฉันเลยอย่ามาเคืองกูเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวโปรโมทให้
ใช
45,000 อัตรานะโอเคแต่เงินที่ใช้ในการโปรโมทดันมาดึงงบบัตรทอง
มันตลกตรงที่ว่าจริงๆ
<laughs> กูมาอยู่ในประเทศไทยนี้ได้ยังไง
เออจริงๆมันต้องไปเพิ่มงบให้ตรงนั้น
ก็
ไม่ใช่ไปตัดงบเขา
คุณก็กำหนดงบกลางสินะงบกลางมาเท่าไหร่ก็ดึงงบกลางมาใช้สิใช่ไหมหรือไม่ก็โอเคใช้พรบโอนงบก็ได้โอนงบ
อืม
อะไรก็ได้เข้ามาในส่วนนี้ก็ได้แล้วล่าสุดไม่ใช่ 2,400 ล้านนะพี่น้องนะ กระทรวงสาธารณสุขยังโดนตัดงบไป900กว่าล้านด้วยคุณนุช ตัดงบที่นายกก็บอก
อ๋อนโยบาย
10% ใช้พรบโอนงบนี่แหละพรบเนี่ยโอนงบอยู่ประมาณ900กว่าล้านเบ็ดเสร็จก็
อ่ะ
3,600 กว่าล้าน ที่กระเด็นไปเนี่ยรวมเงินบัตรทองเนี่ย 2,400 ล้านมีคนตั้งคำถามว่าเฮ้ย มึงมาเล่น กับเงินคนจนเลยเหรอนี่คือสุดท้ายของมึงแล้วใช่ไหมมาเล่นกับเงินคนจนใช้คำว่าเงินคนจนนะไอ้บัตรทองเนี่ยเพราะว่าคนจนเขาใช้
อ่ะ
เขาใช้รักษามันทำให้เกิด การขาดดุลเวลาประชาชนไปใช้บริการค่าบริการมันรวมอยู่ในนั้นหมดเลยคุณนุช
ใช่ไง
ประเด็นคือเฮ้ย ถ้าพูดกันง่ายๆสมัยก่อนเขาก็จะบอกว่ามึงเล่นยันเงินยัดปากผีเลยเหรอนึกออกไหมเหรียญ5เหรียญ10 นั่นขนาดนั้นโอ้พูดได้ใจมากเลยไม่รู้ไปอ่านในสื่อโซเชียลที่หนึ่งเนี่ยเขาพูดอย่างนี้เลยเล่น
นึกออก เออ อืม
นะ
คือต้องบอกอย่างนี้ว่า
ครับ
ปกติเราถ้าใช้บัตรทองเนี่ยพาราได้5 เม็ดตอนนี้ถ้าถูกตัดงบไปก็คือเหลือเม็ดเดียวก็ไม่ต้องไปละ
เหลือครึ่งเม็ด พาราเหลือครึ่งเม็ดวันนี้มันจะหายไหมเนี่ยกูปวดหัว มันจะหายไหม เฮ้ยมันเล่นบัตรทองเนี่ยมันถือว่ามันเป็นหยามศักดิ์ศรีของคนจนมากๆเลยนะคุณนุชมองไงเนี่ยเอาในฐานะเราเป็นคนจนอ่ะเรามองโกรธแค้นไหมหรือธรรมดาซะแล้วรัฐบาลทำงานอย่างเงี้ยหรือว่ามองแล้วเฮ้ยอย่าอยู่เลยอยู่แล้วเนี่ยประเทศเนี่ยมันจะล้าวฉานมากไปกว่านี้คุณนุชมองยังไงกับการกระทำอย่างเงี้ยออกมาแก้เกี้ยวมาออกมาแก้เกี้ยวกันโยนลูกกันไปโยนลูกกันมา
อืมไม่เป็นไร
รู้สึกยังไง
นี่คุณถามมาเนี่ยมันเป็นคำถามชี้นำนะรู้ไหม
ไม่ก็ถาม
กูจะไปตอบอะไรได้กูก็ต้องตอบใช่ไง
ในฐานะ <laughs> ในฐานะประชาชนคนหนึ่ง
เออ
คุณนุชสมมุติเลยวันนี้คุณนุชใช้บัตรทอง ใช้บัตรทองอันเนี้ยนะ
อ่ะ
อยู่แล้วโดนริดรอนสิทธิ์อย่างเงี้ย การริดรอนสิทธิ์เนี่ยก็เกิดจากรัฐบาลริดรอนสิทธิ์เรา
เออ
โดยไม่บอกให้เรารู้ล่วงหน้าเลยกระทบคุณนุชแน่นอนแหละ
อืม
ในฐานะใช้บัตรทอง มีคำพูดอะไรจะฝากรัฐบาลไหม
รอ
สักคำหนึ่งสักหลายคำก็ได้ในความคิดเห็นของประชาชนคนหนึ่ง
ก็
เอาสักหน่อยเอาสักหน่อย
เอาจริงเหรอ
เอาไว้เต็มที่เลยก็นี่ไงก็ให้บอกว่าเป็นประชาชนคนหนึ่งเอาเต็มที่เลยอ่ะ
ก็อยากจะให้พวกเขาเนี่ยนะ
ครับ
สละ
สละ
สิทธิ์ของเขาแล้วให้เขาเนี่ยมาใช้บัตรทองเหมือนกับเราแล้วเขาจะได้รู้อันนี้ไม่ใช่อะไรหรอกสิ่งเดียวที่จะทำให้เขารู้ได้ก็คือเราต้องไปตัดสิทธิ์เขาให้เขามีเท่า
อืม อื ม อืม หัวอก อื
กับเราตอนนี้กูเนี่ยตกอยู่ในความเสี่ยงเพราะว่าสู้คดีสำคัญ
ม ครับ อ่า อ่านั่นน่ะสิ
อยากจะได้รถ
อืมหุ้มเกราะ
หุ้มเกราะ
<laughs> ไทเกอร์
ใช่หรือไม่ก็เป็นรถที่แบบว่ากันกระสุนแบบของท่านนายก
<laughs> อืมโอ้ยหลายล้านหลายล้านอืม
อย่างนั้นน่ะ ถามว่าได้ไหมก็ไม่ได้กูก็ต้อง
อ่า
มุดหัวอยู่แต่ในรู
ไปไหนไม่ได้
ไปไหนไม่ได้ตัวนายกเรา
อืม ครับ
นั่งรถป้องกันกระสุนนั่งรถแห่เต็มเลยเนี่ย
ฮะ เออ
ถ้าท่านนายกจะเข้าใจประชาชนท่านนายกก็ต้องมาอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงพอๆกันกับเราจะได้รู้
ครับ ใช่ ฮะ
สิ่งเดียวที่ทำได้ก็ขอให้เขาคำนึงถึงความรู้สึกของประชาชน
อืม อืม
และอะไรที่เป็นสิทธิ์ของเรา อย่าเสือกได้ไหม
อืมเต็มหูเลย <laughs> อ่ะ
ปล่อยพวกเราไปเถอะ
ก็ มันเป็นที่สังเกตก่อนหน้านั้นก็พยายามไปดึง ประกันสังคมเงินประกันสังคมมา2 ล้านล้านก็ดึงมาสำเร็จไปแล้วล่ะ
อืม นี่ก็เป็นปัญหา
เออแล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในโซเชียลว่าโอ้ยงบที่เขาตั้งมา3.2 ล้านล้านเนี่ยนะแล้วงบกลาง5 แสนล้านมันหายไปไหนแล้วพี่น้อง
อืม
ทำไมจวนแล้วจวนเล่าเนี่ยต้องแซะหากินเล็กกินน้อยกินไปเรื่อยทุกมุมเลยทุกส่วนไปแซะเงินส่วนกลางไปแซะเงินถ้าเป็นแถวบ้านใช่ป่ะไปแซะเงินฌาปนกิจศพเขาเนี่ย
เออ
เออ ทำไมมันมีพฤติกรรมอย่างเยี่ยงไม่ใช่รัฐบาลเขาเรียกว่าโจรเพราะฉะนั้นคนดีกับโจรตอนนี้ประชาชนเริ่มแยกไม่ออก
อืม แยกไม่ออก